นะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศตัว บอนสีที่เรามีจำหน่ายนะครับ แล้วก็พวกเบบีที่ว่าซื้อเก็บมาตั้งพัน สำหรับตัวต้นแม่กับต้นที่ผ่านะครับ อยู่โรงเรือนใหญ่ 3x6 ตัวนี้เป็นโรงเรือนที่ทำเองนะครับ แบบประหยัด ราคาก็ทั้งโครงก็ประมาณ1,100อันนี้นะ ที่จะตอกยึด เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ไม้ที่เราผ่าไว้แล้วนะ ดูต้นแรกเลย พวกนี้นี่ รอให้มันโตก่อนนะครับ เป็นพวกศิลาหุ้มทองนะครับ นี่นะที่เราผ่าไว้ ศิลาหุ้มทองนะ ตัวนี้กำลังงอกอยู่ แล้วก็จะให้ดูธาตุบางแก้วนะครับ บางส่วนนี่นะ ธาตุบางแก้วที่เราผ่าไว้นี่ของเรา ตรงนี้เลยแดงๆนี่รออยู่นะธาตุบางแก้ว รอให้มันต้นมันใหญ่แข็งแรงกว่านี้ก่อน สำหรับตอนนี้ที่มีจำหน่ายอยู่นะครับ ที่จะเป็นเพชรจอมทองนะครับนี่นะคะ ต้นที่1นี้ราคาอยู่ 3,000 นะครับ แล้วต้นที่2นี้อยู่ 2,900 เพชรจอมทอง ตัวนี้จะเป็นเมืองการ แล้วจะมีตัว อันนี้นะสีกาญจนาภิเษกสีกาญจนาภิเษกนี่มีอยู่3ต้นนะครับ นี่นะราคาอยู่ประมาณ 1,900 แล้วก็1,000 กว่าบาท3ราคา แล้วจะมีชมพูทวีปชมทวีปมีอยู่2ไซส์ นี่นะ ที่ชมตัวนี้1,800ตัวนี้ 1,400 เป็นไม้ผ่าทั้งหมดนะครับ บางส่วนก็จะเป็นในตัวไม้แยกหน่อ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวอาทิตย์อุทัยนะครับ รูปแม่ก็จะมีให้ดู นี่นะ ตัวนี้ต้นที่2นี่ก็กำลังกัดสี อันนี้ก็เป็นอาทิตย์อุทัยนะครับ มีอยู่4ต้นตอนนี้ที่มีจำหน่าย แล้วก็จะมีทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์นี่จะมีอยู่4ต้นตอนนี้ ที่ขายอยู่นะครับ นี่นะ ก็จะมีเริ่มกัดสีแล้ว1 2 3 4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนางสุชาดา สุชาดาจะมีอยู่2ต้นนะครับ ต้นที่1ต้นที่2แล้วก็ตัวนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะครับ สำหรับบางใหญ่บางใหญ่ก็จะมีขายอยู่2ต้นนะ ตัวนี้จะกัดสีแดงเลยบางใหญ่ นี่นะให้ดูบางใหญ่ นี่นะบางใหญ่เห็นไหมกัดสีหมดเลย ตัวนี้จะ สีสวยๆหน่อย มนต์สวรรค์มีอยู่3ต้นครับ จะเป็นต้นที่1 2 3นี่นะมนต์สวรรค์ แล้วก็จะมีเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิด่างหมดนะครับ ทุกใบ ตัวนี้ใบด่างเริ่มหลุดไปแล้วจะหลุดแล้ว แล้วก็ใบใหม่มาเป็นสีชมพู ตรงนี้ก็เป็นหมอยอดเด่นนะครับ หมอยอดเด่นมีอยู่2ต้น เป็นไม้แยกหน่อต้นหนึ่ง ต้นนี้นะสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นต้นผ่า แล้วก็ยังมีบันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์นี่ก็คือไม้ผ่าไอ้ไม้แยกไอ้ตัวนี้แยกหน่อนะครับ จะมีอยู่2ต้นที่เหลืออยู่นะ นี้บันดาลทรัพย์ นี่นะขัดสีสวยเลย แล้วก็ตัวนี้ ต้นนี้บันดาลทรัพย์หมดเลย ก็จะเป็นอันนี้ไม้ผ่านี่ไม้ผ่านะครับ นี่ไม้ผ่า เราก็จะมี เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านนี่ตอนนี้ก็ ที่ขายอยู่นี้นะตอนนี้ก็กัดสีแล้ว ไอตัวดอกไอตัวด่างมันจะมาเป็นเหลืองชมพูติดขอบนะ ชุดของเศรษฐีพันล้านนี่จะเป็น ด่างขาวชมพูแล้วก็เหลืองมีอยู่หลายต้นเลยที่เริ่มมี ตัวนี้จะเหลืออยู่แค่4ต้นนะ เศรษฐีพันล้านนี่นะครับ นี่ให้ดูนะตัวนี้บางต้นก็กัดสีแล้ว กัดสีเรียบร้อยนี่ชุดเก่าจะเหลือแค่นี้เพชรเจ็ดสีก็จะเหลืออยู่แค่3ต้นนะครับนี่นะบางต้นกัดสีแล้วเพชรเจ็ดสี นี่เพชรเจ็ดสีต้นนี้ก็มีติดด่างมาหน่อยนึง นะนี่ราคาเบาๆเพชรเจ็ดสีราคาอยู่แค่ประมาณ700กับ500เองมั้งรู้สึกว่านะ ตัวนี้ผมซื้อเก็บไว้เองพวกไอ้หมอจินดาซื้อเก็บไว้ปลูกมันต้นโตขึ้น นี่นะพวกพรสวงไม้กาบ ตัวนี้ก็พัทยาสีหวานชมพูสวยๆซื้อเก็บไว้2ต้น เดี๋ยวรอให้โตก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัวนาที่ว่านะครับ ชุดนี้ที่ซื้อเก็บไว้จะมี ตัวนางพญา มีแหลมทองพระโมคคัลละนะครับ นี่ขุนไก่นี่ก็เขาเก็บไว้อยู่ พึ่งเบบี พวกแวววิยานี่คือเก็บไว้ตั้งแม่เลี้ยงไว้ก่อน ไก่แก้วมาลายทองนะครับตัวนี้ก็เป็นนางล่างที่เก็บตั้งแม่2ต้น นางล่างมีอยู่2ต้นนี้นะครับ ตรงนี้เป็นองค์หญิงทอฝันที่เก็บไว้ นี่นะกัดสีแล้วก็มีป้าย แดงแต่ต้นแม่มันจะเป็นป้ายขาวนะครับตัวนี้ก็เป็นบางใหญ่ที่เก็บไว้2ต้นนะ อันนี้มันจะกัดแดงกัดแดงไปเลย นี่แดงแดงแป๊ดๆเลยนะครับต้นนี้นี่ยังไม่ได้ขายนะครับต้นมันยังเล็กอยู่ก็จะเป็นในตัวศิลาคุ้มทอง นี่นะศิลาคุ้มทองนู่นเต็มเป็น ชินบัญชร นี่พวกไอ้สุทธิพันล้านนะครับ เราจะให้ดูนะว่ามีตัวด่างตัวอะไรนี่พวกเบบีเลยยังไม่ได้แยกออกมา นี่นะต้นนี้มีหลายกอนี่รอให้โตก่อน นะเศรษฐีพันล้านเราจะเป็นด่างด้วยเผือกด้วยนะ ตัวนี้ลูกไม้สีชมพูสวยนี่ก็จะมีอยู่แค่2ต้น ต้นแม่กำลังผ่านนี่นะมันจะสีชมพูสวยงามเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะ แม่มันสวยมากเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง ตัวนี้เป็นเงินแสนนะครับเงินแสนของเรา นี่ก็ยังไม่ได้ขายนะติดดักติดป้ายมาหน่อยนึง ต้นยังเล็กอยู่เดี๋ยวรอกัน อันนี้ให้ดูนะครับเงินแสน ตัวนี้ก็รอขายจะเป็นงามวงวานงามวงวานมีอยู่2ต้นอันนี้ ใบใหม่มาแดงเลยงามวงวานมี2ต้นนะ นี่ธาตุบางแก้วยังติดเขียวอยู่นี่เป็นเมืองกาญนะใบใหม่ก็แดง เทพอัปสรานี่ก็มีผ่าอยู่นะตัวนี้มีแค่ต้นเดียวที่มีเหลืออยู่ ตัวนี้เป็นองค์หญิงทอฝันทอฝันตัวนี้ก็อาบแดดให้มันได้สวยขึ้นจากเดิม ปกติจะเป็นป้ายขาวอันนี้เพชรเจ็ดสีที่แยกหน่อมานี่แยกหน่อมันมา แตกเดี๋ยวรอให้ใบใหม่ขึ้นก่อน ตัวนี้นะเศรษฐีพันล้านที่มีอยู่ ให้ดูเลยว่าเศรษฐีพันล้านของเราเนี่ยชุดใหม่ชุดเนี้ยชุดเดิมๆของมันเนี่ยปกติจะเป็น เหลืองชมพูเยอะมากเลย ที่ขายอยู่ของชุดนั้นแหละมันกำลังทยอยนะนี่นะ เศรษฐีพันล้านดูแต่ละต้นของเรา มันจะด่างปกติจะด่างเยอะด้วยนี่นะต้นนี้ก็เพิ่งแยกหน่อไป เดิมทีขายแล้วยังไม่มีคนซื้อแล้วก็มีหน่อมาก็แยกหน่อไปละขายไป 1,700 หน่อมาสวยแต่เล็กนะวันนี้เศรษฐีพันล้าน เพชรเจ็ดสีตอนที่มีด่างใบแรกแล้วมันหลุดด่างไปตอนนี้ด่างกลับมาใหม่หมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นเทพอักษราเทพอักษราตัวนี้ยังไม่ได้ด่างขึ้นใบต้นแม่ด่างขึ้นใบนะครับตัวนี้จะด่างก้าน ก้านจะสวยหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับพวกไอตัวเรนูนครเรนูนครนี่ก็เก็บตั้งแม่อยู่นะครับต้นนี้ เรนูนครนี่ก็ด่างขาวก็ด่างเหลืองนะ นี่มีให้ดู เรนูนครตอนนี้เก็บไว้อยู่ ตัวนี้ก็ติดป้ายนิดๆเก็บตั้งแม่ไว้ นี่นะเรนูนครตรงนี้ก็ ไม้อาผ่าที่เริ่มจะโต บางส่วนที่ผ่าแล้วก็อบอยู่ข้างหลังแล้วก็มีอยู่ ยังไม่งอกก็อยู่ในกล่องเยอะเลยประมาณ 30-40 ชนิดตอนนี้ที่ผ่าไว้อันนี้เป็นพวกอาทิตย์อุทัยต้นเบบีนะ นี่เกาะเกร็ดของเราเกาะเกร็ดนะตัวเผือกด่าง นี่ไม่ได้ผ่ายังไม่ได้ขาย นี่นะเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดเผือกตรงนี้ต้องลุ้นให้มันรอดก่อน นี่เป็นพวกเกาะเกร็ดนะครับ นี่เกาะเกร็ดของเราพอดีใบเผือกนี่ก็มีใบเผือกนะใบเผือกมันโรยไปละใบใหม่ก็มา ก็เป็นเผือกเหลืองเอกเกาะเกร็ด อันนี้ที่ขายธาตุบางแก้วแบ่งขายลูกค้าเก่านะครับซื้อไปตั้งเบบี มันจะมีป้ายแดงนิดๆแต่พอดีอันเนี้ย ใบใหม่มาละเป็น แดงมาละอันนี้ขายไปแล้ว แล้วก็ลูกค้าเขาเอาเก็บเพชรเจ็ดสีต้นนี้ต้นนึงเดี๋ยวรอส่งพวกนี้ นี่นะ อันนี้มนต์สวรรค์มนต์สวรรค์ มันจะมีใบป้ายอยู่อันหนึ่งใบสวรรค์ นี่เก็บตั้งแม่ อันนี้ที่ถามกันมาเยอะเลยว่าทศกัณฐ์ของเราเนี่ยขอดูต้นแม่ต้นแม่ต้นแม่มันไม่อยู่นะมันโรยไปใหม่อันนี้เป็นทศกัณฐ์ต้นพี่มัน นี่นะครับ ผ่ามาต้นเดียวกันตัวนี้เลยตั้งแม่ให้ดูว่าทศกัณฐ์เรานี่เป็นทศกัณฐ์ของไทยนะ เป็นดั้งเดิม ที่ปลูกไว้นะครับ นี่พวกซื้อเก็บไว้เองนะพวกไอ้เทพอมรินทร์ พวกนายทองเหม็น นายทองเหม็นนายจันหนดเขี้ยวนะองคุลิมาน ดารานพรัตน์ นี่พวกมหาเศรษฐีพรเจ้าสัวนะครับตัวนี้ก็เป็นเพชรสีด่าง เพชรสีด่างนี่นะด่างทุกใบ ซื้อต้นลุ้นด่างในบางต้นนี้มันอาจจะมีหน่อใหม่โผล่ขึ้นมานะครับไม่แน่นอนต้นนี้อย่างยกต้นนี้ให้ดูนะ เป็นต้นที่มาจากชิ้นผ่าที่เป็นสีเขียวแล้วก็มีแตกหน่อใหม่ขึ้นมาตัวนี้เนี่ยที่ออกมานี่จะด่างทุกใบเลยมีด่างชมพูก่อนหน้านี้อันนี้เห็นไหมด่างฮาร์ปเลย เพชรเจ็ดสีเพราะฉะนั้นซื้อตัวลุ้นเนี่ยของแม่เราเนี่ยมันจะด่างทุกต้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีด่างเนี่ยมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นพร เจ้าจักรพรรดินะครับตัวนี้ด่างเหลืองตัวนี้เป็นด่างเหลืองด่างขาวเหลือง ด่างขาวแล้วก็มีขายอยู่ พวกนี้พวกวังทองนะครับวังทองเบบี ตัวนี้เป็นหัวใจศิลานี่เป็นกายเพชรนะครับบอลกระ ตัวนี้ก็เป็นเพชรเมืองนนท์นะที่ซื้อเก็บไว้แล้วก็มีเทพสายลุง ตัวนี้จะเป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์มีอยู่2ต้นที่เราเก็บอยู่นะครับนี่พวกชายชนนะอันนี้มาแยกหน่อ นี่นะชายชนของเรา ตัวนี้เมืองใหม่ ตัวนี้ได้มาในนามของรัตนสินแผงสีแดงนะแต่ที่ดูๆมันก็อาจจะแผงจากตัวพวกเหมือนชายชน เป็นพวกไอตัวสิริพรแต่ว่าเดิมทีเขาบอกว่าตัวนี้ผ่าจากรัตนสินนะ รัตนสินเราก็ยังมีอยู่ต้องรอต้นใหญ่เราก็มีอยู่ นี่นะพวกผมพิมานนี่พวกลุ้น ต้นใหญ่เราก็ยังมีอยู่ที่ว่าผ่า นี่ชายชนที่เรา ได้มาที่เราผ่ามาแล้วนี่จะป้ายแดงทั้งนั้นเลยพวกเบบี ป้ายตั้งแต่ใบแรกหมดเลยนะครับนี่ที่ยังจะไม่ออกก็ยังป้ายนี่ป้ายหมดเลยนะ นี่นะเป็นของตัวชายชนให้ดูนี้เลยนี่คือจะป้ายทั้งนั้นเลย นะแล้วก็ป้ายแดงแดงแดงล้วนๆนี่นะ ตัวนี้เป็นนพเก้าที่เราซื้อมาไว้รุ่นด่าง นี่ให้ดูธาตุบางแก้วของเราเบบี ใบเดียวเดี๋ยวรอก่อนรอให้โตเต็มที่ก่อนธาตุบางแก้วนะ ตอนนี้ที่มีอยู่แดงละ3ใบ3ต้น แล้วก็มีแยกหน่อที่รอ ตัวนี้เศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณนะ สีป่าแล้วก็มีผ่าอยู่นะครับ พวกนี้เป็นพวกมัคควาลังสรรค์ ซื้อเก็บไว้3ต้นมัคควาลังสรรค์ นี่นะพวกขุนแผน หนุมานอมพาเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในโรงเรือนใหญ่นะครับ3x6ของเราที่มีอยู่เป็นไม้เก็บที่คือ ไม้ตั้งแม่แล้วก็ไม้ที่ผ่าแล้วก็รอผ่านะครับจะเก็บโรงเรือนนี้ทั้งหมดเลย เดิมทีต้นมันจะอยู่ ตู้ก็จะยืดหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้เอามาเลี้ยงที่นี่คือเป็น มีแสงมันจะได้สวยขึ้นนะครับเดี๋ยวพาดู โดยรอบนะครับ สำหรับโซนนี้เนี่ยคือเป็นชุดตั้งแม่ที่ว่ารอผ่านะครับมีหลายอย่างด้วยกัน ชุดนี้ก็รอผ่านะครับสำหรับโซนนี้คือที่ผ่าแล้ว จะมีหมดเลยนะครับทั้งดารานพลักษ์ ตัวอักษรสวรรค์นะครับพวกเงินแสนชนะศึกพวกนี้มีหมด สี บุษบงไอ้ตัวชมพูทวีปองค์หญิงทองม้วนนะครับ ตัวนี้พวกไอตัวมหาเศรษฐีพวกลูกไม้สีชมพูแดงนี่รอ พวกไอ้ธาตุบางแก้วศิลาคุ้มทองก็คือมีผ่าอยู่ อันนั้นจะเป็นตัวที่ผ่าแล้วนะที่ให้ดูผ่าแล้วก่อนนะ ตัวนี้เป็นพวกเงินแสนใบใหม่มา พอผ่าแล้วใบมันจะโรย อันนี้เลี้ยงโรยแล้วก็ให้มันใหม่ขึ้นมา ดูเงินแสนของเราแดงแป๊ดๆเลย นี่นะ จะมีหมดพวกเมืองใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร เมืองตัวยังไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้อ๋อสุวรรณฉายนะครับชื่ออาจจะเปลี่ยน ตัวนี้ให้ดูนี่ก็ทศกัณฐ์ตัดใบยาวออกแล้วมันแห้ง เปลี่ยนพวกหมอยอดเดช นี่นะมันจะมีหลายต้น หลายต้นต้องดูป้ายชื่อเหมือนกันบางทีจำชื่อไม่ได้เยอะเหลือเกิน ของพี่ชายมาลงนี่หมดแล้วตอนนี้นะ ตัวนี้พวกสีเบญจรงค์อะไรพวกนี้นี่นะนางสุชาดา ใบใหม่ก็ดีเป็นต้นจะเตี้ยแล้วก็สีจะสวยหมดแล้ว นี่ให้ดูนี่คือไม้ที่ผ่าแล้ว ผ่าแล้วรอโรยแล้วก็รอใบใหม่ขึ้น นี่นะลูกไม้บางต้นของเราจะเป็นชมพูหวานสวยอย่างนี้เลย นี่เลยให้ดูเลยว่าชมพู สวยๆหวานๆอย่างเงี้ย นี่นะผ่าแล้วเพชรเจ็ดสีก็จะด่าง โรยแล้วเดี๋ยวรอใบใหม่ รอใบใหม่ก่อน ต้นนี้ก็จะเป็นแดงสวยเลยนะลูกไม้ นี่นะอันนี้ก็รอผ่าอยู่นะเพชรเจ็ดสี นี่นะ สีสวยๆนี่นะเพชรเจ็ดสีของเราต้นแม่ นี่นะด่างครับ ตัวนี้เป็น เทพอมรินทร์นะ เทพอมฤตนี่เทพอมฤตจะเป็นสีขาว นี่ยังไม่ได้ผ่าทีเป็นพุ่มเดี๋ยวรอ แล้วก็มีพวกละอองทิพย์มีอะไรหลายอย่างที่ไม่ได้ผ่า ก็เกตก็อยู่ข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวมาดูนี่อีกทีนึงอ่ะ นี่นะต้นตั้งแม่ของเรามีอีก ธาตุบางแก้วที่ผ่าไปแล้วนี่ธาตุบางแก้วของเราที่ยังไม่ได้ผ่าต้นตั้งแม่มันนะ ธาตุบางแก้วนะครับนี่นะครับธาตุบางแก้ว ตัวนี้เป็นนางลากนะ นี่ให้ดูอันนี้คือธาตุบางแก้ว หน้าชมพูสวยๆนี่นะครับ ธาตุบางแก้วอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะศิลาหุ้มทองก็ มีผ่าแล้วอยู่ประมาณ2ต้น ที่ผ่าแล้วตัวนี้เป็นต้นที่ตั้งแม่เราผ่า นี่นะศิลาหุ้มทอง มันเป็นหน้าสีเหลืองมาหน้าทองมาพวกนี้จะสี ได้แดดจะสวยหน่อยนึง นี่นะครับ นี่ก็ ศิลาหุ้มทองเราต้นตั้งแม่เราเยอะมาก 5-6 ต้นนะครับดูนะ นี่เพิ่งเอามาใหม่เดี๋ยวสีมันไม่ออกทีพอดีจะอยู่เลี้ยงตู้เลยแสงน้อยหน่อยนึง ตอนนี้เอามาเข้าโรงเรือนนี้เดี๋ยวจะสีสวยหมดทุกต้นของเรา จะรอผ่าอยู่หลายต้นเลยนะครับ นี่ยังรอผ่าอยู่เลย พวกริมขอบฟ้านี่ก็ไม้ไม่ค่อยมีนะฮะ จะเป็นด่างขาวชมพูนะครับพวก ริมขอบฟ้า นี่เจ้าจักรพรรดินะครับ ตัวด่างขาวชมพู ต้นนู้นเป็นสีเหลือง นี่หลายต้นเลยสวยๆที่ไม่ได้ผ่านี่ก็รอผ่า นี่นะต้นนี้ชื่ออะไรผมไม่แน่ใจ นี่เดี๋ยวต้องถามพี่ชายอีกทีนึง นี่นะให้ดูบรรยากาศโรงเรือนของเรา 3x6 รูปต้นแม่ที่เราผ่าไว้แล้วเราก็จะทยอยถ่ายเก็บไว้นะครับบางส่วนก็อยู่ที่บ้านพี่ชายนะครับจะมีไม้แรๆอีกหลายอย่างเลยที่ว่ายังไม่ได้เอามาแล้วก็จะมีขายอยู่ที่นู่น ก็ไม้แรปี65สวยๆเยอะเลย เรายังมีพวกไอตัวโคลคาเซียนะครับพวกนี้เป็นลูกๆของไอตัวแบ็คโคลอนนะครับแบ็คริปเปอร์แล้วก็ไวลาวา ที่มีเลี้ยงไว้อยู่เหมือนกัน สำหรับโรงเรือนนี้ก็เป็นไม้ทั่วไปไม้หลักพันที่ปลูกเก็บไว้พวกชายชน ม่วงจระสีพวกไอตัว นางเสือดาวนะครับพระนครแล้วก็มีพวกไก่พันธุ์ต่างๆหลายชนิดพวกไก่ทองประเสริฐนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนุมานอมพระพามีขุนแผนมีพระพันวษานะครับแล้วก็มีพวกไก่ตัวงาม ไก่อมรินทร์ ไก่ราชานะครับพวกกหลงกดอิม พวกไม้ทั่วไปพวกสตรอเบอรี่แล้วก็มีพวกไหลต่างขาว ก็มีพวกไอตัวงากุดอู่นี่คือไม้ทั่วไปปลูกเก็บไว้ตั้งแต่เดิมแหละ ตรงนี้ก็เป็นโซนปลูกของโคลคาเซียนะครับตัวนี้เป็นพวกแบ็กเมจิกนะครับ พวกคอฟฟี่คัพที่มีปลูกไว้ต่างหากอโลฮา ก็จะมีหน่อเล็กๆขายหลายอย่างนี่นะพวกฟาโลนะ เราของเรามีตัวตนจริงนะครับนี่ฟาโลก็กำลังออกไหล มีตัวตนจริงขายจริงนะครับแต่เราจะให้ดูก่อนตอนนี้ก็มีทยอยออกมาเป็นแบ็คคอลอนนะครับ อันนี้แบ็คคอลอนลูกมันก็จะมีแยกอยู่แล้วที่ชำไว้หลายๆต้น อันนี้ที่เป็นหน่อยังไม่ได้แยกนะครับ แบ็คคอลอนของเราจะใบใหญ่สวยเงาดำมันนะครับ ตัวนี้แบ็คริปเปอร์นี่จะโตช้ากว่าแบ็คโคลอนนะครับ แต่ใบเขาจะสวยเงามันนะครับตัวนี้ก็จะมีแยกไว้ต้นหนึ่งแล้วอีกหน่อหนึ่ง สำหรับตัวไว้ลาวานี่นะไว้ลาวาแล้วก็กระดูกออกแล้ว มีต้นที่ชำไว้แล้ว2ต้นนี่นะครับไว้ลาวาของเรา กระดูกลายออกชัดเจนสวยงาม ปกติบางใบก็เป็นกระดูก ม่วงลงมายาวเลย นี่นะตัวนี้ก็มีหน่อโผล่มาอยู่ มีแยกชำไว้แล้วนะครับ2ต้นตัวนี้ก็เป็นพวกไอตัวเลมอนลาม เลมอนลามนะนี่เลมอนลาม ต้นใหญ่มีอยู่2ต้นนะแล้วก็มีแยกๆต้นลูกไว้นี่ชำไว้แล้ว เลมอนลามปลูกทิ้งๆไว้ครับสวยงามบอนกระดาษแล้วก็มีอยู่ข้างบนบอนกระดาษสวย อันนี้จะเป็นแบ็คบิวตี้นะครับแล้วก็มีตัวพวก เสือพานแล้วก็ยังมีพวกแนนซี่แนนซี่นี้ก็ ลายมาประมาณนี้อันนี้ใบเก่าจะผลัดใบละ นี่นะแนนซี่แล้วก็มีหลายต้น สำหรับตรงนี้ก็เป็นโรงที่เราอบตัวบอนเบบีนะครับ นี่นะอบอยู่ข้างใน เป็นโรงเรือนสำเร็จนะแบบประหยัดราคา 1,000 บาท นี่งบแค่ 1,000 บาท โรงเรือนนี่คือไม่ได้คุมแสลนก็คือเขาอยู่ได้ แสงโอเค ความร้อนอุณหภูมิเขาก็อยู่ได้นะครับตัวนี้ใช้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศภายในของตัวโรงอบบอนตัวนี้นะครับ ที่ผมอบไว้ นี่นะ ก็จะทยอยที่เริ่มโตเริ่มออกใบแล้วก็จะเอามาเลี้ยงอยู่ในนี้หมดเลย นี่นะ พวกนี้เป็นพวกนางสุชาดา เรามาเลี้ยงให้มันโตนะครับ พวกนี้ก็สีสวย พวกเงินแสนอายเลศนี่นะครับบรรดาลทรัพย์ ต่างๆ มีหมอยอดเดช มีพวกด่างเกยชัย มีสีบุษราลำ แล้วก็มีพวกเอกชัยนะ ดูเอกชัยแล้วโอ้ยเอกชัยเราแดงแป๊ดเลยอ่ะ นี่นะ สีสวยๆกับสีเด็กๆนะ ของเรานี่เราจะเลี้ยงแบบ แสง เทพอัปสราก็แยกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอกำลังทยอยโตอยู่ นี่เทพอัปสราของเรา นี่นะ มีบรรดาทรัพย์พวกนี้ตัวนี้แยกมาแล้วก็ยังไม่ได้นี่พวกเงินแสน นี่เทพอัปสราเบื้องต้น เป็นหน่อ เราก็แยกละเริ่มทยอยแยกมันเยอะมาก นี่พวกไอเล่นะครับ ตรงนี้มีพวกไอ้ยอดมงกุฎนี่อะไรพวก สีบุษบงที่แยกไว้เห็นสีสวย มีไก่ตัวงามมีอะไร นี่นะ ไก่ตัวงามมาเรานี่เลยกัดสีแต่เด็กหมด อันนี้จะเป็นเทพธิดานะครับกระบะนี้เทพธิดา นี่เรากัดสี ตรงนี้ก็เป็นที่เราผ่าไว้แล้วนะครับ ที่กำลังอบแล้วก็ทยอยต้นไหนที่มันโตๆงอกๆแล้วเราก็จะไปเก็บ เอาเข้าไปอบในโรงเรือนนะครับ นี่นะ มันเยอะมากเยอะมากๆเลยตอนนี้ที่ผ่าอยู่ทยอยผ่าประมาณ 1-2 เดือนนี้เราจะมีไม้ออกมาจำหน่ายเยอะขึ้นนะครับ นี่นะให้ดู ก็มีโซนบนปลูกไว้นิดหน่อยนะครับ เป็นบอนกระดาษด่างอะไรสีสวยอยู่นะ ปลูกทิ้งไว้